โอ้บะหมี่เส้นสดเหรอ มีกุ้งเผาด้วยนะคะ
วันนี้นะครับเราจะมาทานซีฟู้ดบุฟเฟ่ที่โรงแรม Capedara เขาบอกว่าอร่อยมาก
โอ้บะหมี่เส้นสดเหรอ
เส้นเท่านี้เหรอ
<laughs> มีกุ้งเผาด้วยนะคะ
อ๋อใส่มาล่าได้นะนี่หมูเสฉวนอุ้ยไหนเลยอันเลย
หัวเส้นสดๆเลยนะเนี่ย
อือหือ อือหือ
ของโปรดของยูจินนะคะพวกแตงกวาดองมะกอกของยี่หว่าก็ไม่ใช่ย่อยเขาเรียกว่าไก่อบโรสแมรี่ เออ
เจ้าของบอกต้องสั่งนะอันนี้ ส้มตำปลาทูเนี่ยเนี่ยกินพร้อมเนื้อปลาทูเลยเฮ้ยมันแปลกมากเลยน้ำส้มตำปลาทูไม่เคยเห็นมาก่อน อืม เฮ้ยอร่อย บะหมี่เส้นสดสไตล์จีน
เขาบอกว่าเราอยากจะได้ขนาดเส้นเท่าไหนก็ได้คือเขาทำให้ได้หมด
เออ
เออหนูได้กินไหมอ่ะ
หนูได้กินหนูได้กิน อืม เส้นดีมาก
เป็นไงเส้นดีปะ เป็นไงชอบไหม เส้นดีมากเลยอ่ะกินคู่กับหม่าล่าอร่อยมาก อืม หมูตุ๋นอร่อย
อืม
เส้นอร่อยอ่ะ
โอ้ หมูตุ๋นดีมาก แกะกั้ง
เอาปูคามิคาเซ่หวานน้อย
โอ้ยเลิศฉากเมื่อกี้
เด็กอิ่มนะคะกินสามถ้วยได้อะติดใจเส้นของเขานะคะ
นี
จะได้เจ้มจนนะคะเออพอราดซอสฟองดูแล้วแบบแข็งอะ
่
มื้อนี้ให้กี่ดาว
มีกี่ดาวอ่ะก็เอาไปให้หมดขายไม่หมดอ่ะเอางี้ดีกว่าของทำใหม่เยอะด้วย
ชอบเส้นมากอะเส้นอร่อยที่สุดขอบอกเลยว่าทุกคนต้องลอง
ใครอยากกินแบบนี้นะโรงแรม Capedara บุฟเฟ่ซีฟู้ด the best best
เล่นเป็นเด็กเลยอะ